ปกติผมก็จะโดยส่วนใหญ่จะเปรียบเทียบนะจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่า
ค่ะ
เปรียบเทียบหุ้นตัวนี้ดีกับหุ้นตัวนั้นหรือหุ้นตัวนี้ดีกว่าฝากเงินอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ชัดเจนถ้าดีกว่าชัดเจนเนี่ยมันก็เราก็ซื้อคล้ายๆอย่างนั้น ใช่ไหมเช่นบอกว่าดอกเบี้ยฝากดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เอง
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยเงินฝากตรงนี้ก็เราดูแล้วอีกหลายปีก็จะขึ้นถึงขึ้นก็ขึ้นมาได้ สองสามเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก
อืม
ใช่ไหมมันก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่า มันไม่ดีผลตอบแทนไม่ดี แทบจะสู้เงินเฟ้อยังไม่ไหวเลยเออแต่ถ้าเราไปเจอกิจการที่มันแบบเหมือนกับว่า
น้อยมากค่ะ
จ่ายปันผลให้คุณ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ปันผลอันเนี้ยมันแน่นอนมากเลยแล้วก็อนาคตจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยอัตราอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมเราหยาบๆก็ บอกว่ามันจะเพิ่มอีกปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติอย่างนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของดอกเอ่อปันผลนะไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบอะไรนะ สามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินปันผลใช่ไหมคะ
อ่าครับครับ
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะ
ก็เราก็ต้อง คาดการณ์ดูว่ากิจการมันเติบโตหรือเปล่าใช่ไหม
อืมดูดูจากการเติบโตของธุรกิจ
ใช่ใช่ ถ้ากิจการมันเติบโตแน่นอน <coughs> มีกำไรแน่นอนมีปันผลแน่นอน และเพิ่มขึ้น ประมาณถึงว่าปีละ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เรามองว่าไปอีกหลายปีอ่ะ ห้าหกปีเนี่ยมันโตได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีแหละ โอกาสพลาดน้อยมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไร
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตไม่ว่าจะเกิดนู่นเกิดนี้ ใช่ไหม ต้องคิดอย่างนั้นนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเนี่ยมันต้องไม่เป็นไรมันต้องโตได้ปีละอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
และตอนนี้มันจ่ายปันผลให้คุณกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป ใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราไปดูแล้วโอ้เปรียบเทียบกับเงินฝากแล้วเนี่ยเงินฝากอีก สามสี่ ปียังไม่ไปไหนเลย
ค่ะ
ไอ้เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ปีแรกปีต่อไป สามจุดสาม ปีต่อไป สี่ ปีต่อไป ห้า ปีต่อไป หก ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสมมติอย่างนี้นะ ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยดีกว่าไอ้ ไอ้เงินฝากถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้จะฝากเงินทำไม ใช่ไหมเราไปลงทุนหุ้นตัวนี้ดีกว่า ก็เห็นชัดว่าควรซื้อถูกไหม
ค่ะ